ไฮ สวัสดีครับผม โอ้โหวันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มกันอีกแล้วนะครับวอรอบนี้ แคนจัดไป 45 ดาวเลยนะครับผม ก็วันนี้คุณอยู่กับ COK นะครับผมก็คลิปนี้ก็มีสูตรเด็ดๆมาแจกแล้วนะครับก็เป็นสูตรเยติไฟฟ้านะครับซึ่งคุณกิมก็ไว้ตีไว้แล้วนะครับผม สูตรนี้เจ๋งดีนะครับผมเดี๋ยวผมมาให้ทุกคนชมรีเพลย์แล้วกันนะครับผมหลักๆเขาจะใช้เป็นเยติไฟฟ้านะครับส่วนมากเลยแล้วก็เป็นน้ำยาชุบนะ ชุบแบบกระจุยกระจายเลยนะครับผม เจ๋งนะครับส่วนนี้เจ๋งดีสำหรับใครที่อยากจะนำไปเล่นก็ลองไป ใช้ดูนะครับนี่นะครับเขาจะลงเยติก่อนนะครับแล้วก็เจ๊ มาคำหอกนะครับผม ตีไปก่อนนะครับเจนี่ก็จะต้องตัดทางก่อนนะครับตัดทางทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะเขาจะเททหารทั้งหมดลงเลยนะครับ นี่นะครับเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ทหารนะครับ เจตายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ฟีนิกซ์ชุบมานะครับผมเกิดมาอีกหนึ่งชีวิตแล้วนะก็เดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับตอนนี้ นี่นะครับผม ชุบมาอีกแล้วนะครับ โอ้เกิดมาอีกแล้วนะครับเกิดรัวๆเลยนะครับผมแล้วก็ทหารก็ปรีเข้าไปตรงกลางแล้วนะครับ ตอนนี้ไปหาบ้านแล้วนะมาอีกหนึ่งชีวิตแล้วนะครับเจ๊ของเราก็อยู่ด้านล่างอยู่นะครับยังปกตินะครับแล้วตอนนี้ก็บ้านแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเจ๊เราก็อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับโดนทอร์นาโดหมุนติ้วๆเลยนะครับผม โอเคไปแล้วนะครับ ก็คือสูตรนี้เจ๊เป็นอมตะตลอดกาลนะครับผมสังเกตนะครับตอนนี้ยาชุบเหลือตั้ง3ขวดเลยนะครับผมแล้วก็การทำลายหมดไปแล้วนะครับโอ้โหเกือบหมดแมปแล้วนะสิ่งก่อสร้าง ทำลายไป60กว่าเปอร์เซ็นต์70แล้วมั้งครับ โอ้โหยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ3ขวดที่เหลือนะครับผม เจ๊ของเราเลือดเต็มอยู่เลยนะครับ เจ๋งนะครับเจ๋งเจ๋งสุดเนี้ยแล้วเขาพกแช่มาด้วยนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวเขาจะใช้ตอนไหนน่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะ นี่ครับ เดี๋ยวตายเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก็ชุบมาอีกแล้วนะครับโอ้โห ไม่ตายเลยนะครับเจ๊แบบว่าเป็น number one เลยนะครับผมตานี้โอ้โหไม่ได้ตายเลยนะครับผมถึงจะตายก็เหมือนไม่ตายนะ เรียบร้อยครับเก็บ3ดาวไปที่เรียบร้อยนะครับเหลือน้ำยาชุบด้วยนะโอ้โห ก็เดี๋ยวมาชมตาที่2กันต่อนะครับผมสำหรับใครที่อยากเอาไปเล่นก็นำไปเล่นได้นะครับผม แบบชิลๆเลยนะครับไม่ต้องคิดมากนะสูตรนี้ ลงทหารตามที่เขาลงเลยนะครับ เป๊ะๆแบบโอ้โหได้3ดาวแน่นอนครับก็ไปรับชมเลยนะครับ อันนี้ โอเคครับเขาลงเจแล้วก็เปิดหอกเลยนะครับผม เวตีแล้วก็เยติตัดทางนะครับ ฝั่งขวาบนนะครับผม ไปแล้วครับเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้เจของเราเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็เจทหารทั้งหมดลงเลยนะครับ ดูเหมือนว่าเจตายเอาตายเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟินิกซ์ชุบมาครับ1รอบแล้วนะตอนนี้เกิดใหม่ๆ1รอบแล้วก็เท่ากับเจมีชีวิตทั้งหมด7ชีวิตมา6หรือ7หรอ <laughs> โอ้โหชีวิตโคตรเยอะเลยเจ๊นี่ครับเกิดมาอีกแล้วนะครับเกิดรัวๆเลยนะครับแล้วนี่ติดอะไรเนี่ยมันติดบั๊กหรือเปล่าเนี่ยก็มันขึ้นรูปอะไรไม่รู้นะครับทุกคนเมื่อกี้แป๊บๆแป๊บๆตอนนี้ทหารก็ปรีเข้าไปด้านบนนะแต่ทำไมไม่เข้าตรงกลางอ่ะอ๋องงใจเหมือนกันนะครับผมแต่ก็มีทหารส่วนหนึ่งนะครับผมที่เข้าไปตรงกลางนะ ตอนนี้เจ๊ของเราก็อยู่ด้านซ้ายนะครับ โอเคทหารเข้าไปตีบ้านแล้วนะครับ บ้านจะพังแล้วนะครับ เรียบร้อยครับบ้านไปแล้วนะครับ เจ๊ตายแล้วครับชุบมาแล้วนะครับ โอ้โหเจ๊ไม่มีวันตายจริงๆเลยครับส่วนนี้ เจ๊มาอีกแล้วนะครับโอ้โห เจ๊ปะทะเจ๊เมื่อกี้ทุกคนสังเกตไหมแล้วตอนนี้ก็เหลืออีกเยอะเลยนะครับผม skill ปู่อเดนก็ยังไม่ได้ใช้นะทุกคนดูดิ โอ้โห skill คิงด้วย ใช้ skill คิงแล้วนะครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ3ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหสุดจัดจริงๆครับสูตรนี้ นำไปเล่นกันได้นะครับสูตรนี้ ผมว่าเจ๋งดีนะ ตีไฟฟ้ากับน้ำยาชุบแบบรัวๆเลยโอ้โหเป็นอมตะเลยนะ แบบเจ๊นี่เป็นอมตะเลยน้ำยาเหลือๆเลยนะครับผมก็หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวมีสูตรใหม่ครั้งหน้าผมจะเอามาแชร์ต่อนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ